เมื่อในวันนี้ผมจะมาเล่น PVP เฮ้ย มีสติกเกอร์ไลน์มาด้วยเหรอวะ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่น PVP เหมือนเดิมนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะ โอเคนะ อ๋อเราก็จะมาเล่น PVP ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไลน์ไว้นะ เอ้ย ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ พูดไม่งจนชินแล้วอะ ไอตัวเนี้ยไม่โคตรหาไม่มามอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไงวะ เอาไง ไม่เอา เอา เอาไงอะ เอาไงไม่เอา เอาไง ไม่เอา เอาไง ไม่เอา ไม่ใช่แหละมันมันยาวอย่างเงี้ย อืม จะเกิดความชิบหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเจอเกิดความชิบหายใต้ท่วมหรือเปล่านะ ไม่โหลดนานเลยตอนแรกอะ อ่า เกิดความชิบหายขึ้นมานะ ตอนนั้นผมอยู่อันดับสอง ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ด โอเค คนกากๆไม่หน่อย ไม่เป็นพรีเมียมเฉยๆ ผมแพ้เฉยๆแหละ เงินแม่งก็จะหมดแล้ว เลยครั้งเดียว จู อันนี้กากหรือเปล่าวะ ยอมเล่นก็ได้ ใช้อะไรไม่ได้หรอ ไม่ไม่ได้หมดซะเลย เดี๋ยวไปเล่นสเตจพิเศษก่อนนะ นั่นประมาณด่านใหม่นะฮะ ผมจะใช้เพื่อนโหดนะ เพื่อนโหดก็หากันได้นะ ก็ไปดูใน Google ว่า ไอ ดี เพื่อนโหด ไอ ดี ไลน์ ไลน์เรนเจอร์ ไอ ดี คนโหดนะ ก็น่าจะเจอ เนี่ย คนนี้ไม่ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะ เป็นคนไทยด้วย ต้องภูมิใจกับประเทศไทย ไม่ใช่ละ กด auto ดิ จะได้ชนะเร็วๆ เราจะ อ่า ไม่ใช่ละ ไม่ช่วย ข้าไม่ได้ตรงกับข้าเอ้ยเสียงไม่ตรงกับข้า เฮ้ยแล้วคนมาช่วย เฮ้ยยังมาช่วยแล้วตาย เฮ้ยมาช่วยเลยด้วย ผมไม่เห็นว่าเป็นใคร ว่าจะเป็นพี่ผมก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น คนไม่รู้จักที่แอดเพื่อนผมมานะ มีคนแอดเพื่อนผมมาคนหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะดูในไลน์เจอนะ โอ้ไม่เกือบได้ อ่ะคราวนี้ เราก็เริ่มเล่น PVP กันเลย PVP เปิดเสียงเพิ่มอีกนิดนึงนะ PVP เยอะไม่กลัวหรอกเว้ย หมดแค่ไหนก็ไม่กลัว แล้วทำไม มาสเตอร์ยังทำที่เดิม ผมก็ได้เปลี่ยนทีมใหม่นะ เป็นทีมของประเทศไทยเนี่ยแหละ ตอนนั้นผมเอาทีมประเทศอะไรไม่รู้ไอ้ตัวนี้นะเป็นสามดาวเองนะทีมประเทศไทยโหดทีมละ ทีมตอนนี้อยู่เวลเก้านะฮะ คนก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละ นี่ใช่แบบที่ จับนะ เออผมค่อยใช้ดีกว่าเดี๋ยว คนที่ยังไม่เคยเล่น LINE Rangers นะ ก็ลองมาเล่นดูนะ แล้วก็ เฮ้ย ใจร้ายเว้ย ไม่จะเขาดูใจร้ายเพื่อน ก็นะฮะ ไอ ดี ไลน์ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะฮะ ก็ผมมีตัวนี้แล้วแหละ แต่ผมไม่อยากใช้ หายไปในพริบตา น่าจะแพ้นะฮะ ถ้าถูกบักกี้ไม่ตายก่อน นะตอนนี้มันก็ ที่โจมตีมันก็ ด้อยลงแล้ว เพราะมันอยู่ตัวนี้สามารถเดียโก้สามารถทำให้พลังโจมตีลดได้นะฮะ ผมชอบตรงนี้แหละ ใครที่ ชอบ ใครที่มีตัวเดียโก้ก็มาบอกกันได้นะ ก็จะได้เป็นแฟนคลับ ไม่ใช่ละ ก็มีคำอะไรก็มาบอกกันได้คำคมคำคมใต้ล่างคลิป เฮ้ยแม่งโหดจังวะ แม่ง ฆ่าใครไม่ยอมฆ่าแม่งฆ่า ฆ่าทับหลังแม่งฆ่าหมดเลย แพ้ได้ไงอ่ะ แม่งอะไรกันวะ ก็ขอบคุณ คนที่กดซับผมมานะฮะ กว่าจะได้ห้าสิบซับนี่มันแบบ ยาวนาน ก็เป้าหมายก็คือร้อยซับนะฮะ ก็ ใครที่อยากได้ของเพื่อนนะก็แอด ไอ ดี ไลน์มาผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะ เออไม่ใช่ ทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ เหมือนไม่ค่อยได้เล่น PVP กันเลยนะ เรามาเล่นอะไรเล่นๆกันต่อดีกว่า ใครที่สุ่มกาชาตอนนี้ก็ขอให้โชคดีให้ได้ตัวแปดดาวตัวใหม่นะฮะ ให้เลเวลเจ็ดเองวะ กากจัง จะไม่มีขอดู โอ้ยแม่ง super master โจมตีได้แค่สอง ไม่กล้าตีว่ะ เสียวตาย มา คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเล่นกันเล่นๆนะฮะ ก็พอดีแบบ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรกันเลยนะ ไอเล่นแบบนี้นะ คุณพยายามเอาทับหลังมานะคุณจะได้โจมตีหลายๆเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าทำหน้า ทำหน้าเราจะไม่ค่อยอึดใช่ไหม เราก็เอาไปทับหลัง แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนเสียเวลาด้วย เพราะทับหลังได้สามารถโจมตีได้เยอะ ตีได้ตีคนไม่รู้หรอก ใครที่ไม่สนใจก็ ไม่เป็นไรนะครับ แค่แนะนำเฉยๆไม่ได้บอกต้องทำนะเว้ย แบบนี้นะ แล้วมันก็ เฮ้ยแล้วมันไม่อยู่ตรงนี้ อ๋ออ๋อนึกว่าตรงที่นี้ ไม่รู้ ทำไม ไม่เข้าใจ ผมจะโตแล้วคุณก็กี่เปอร์เซ็นต์ แค่หมดเวลาแล้วเนี่ย แล้วผมจะโจมตีได้กี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เหมือนเดิมหรือว่า ลด damage มันแค่นี้ สามเอ็ด เกินมาเกิน ก็ยังไม่มีตัว ยังไม่มี ตัวใหม่เข้ามานะฮะก็คือเข้ามาในของผม เนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกไว้ ที่ผมมีอ่ะ ที่ผมบอกว่ามี อ่านี่ก็ ตัวที่สุ่มได้สุ่มกาชา อันนี้ก็สุ่มได้โคตรเสียดาย ก็คุณก็เอาไปกลายเป็นหัวหน้าแล้วคุณก็มาดูตรงสะสมนะคุณจะได้เพชร นี่ครับ เนี่ยอันนี้โคตรดีอ่ะไม่ได้แต่ ไม่ได้ของดี เออ ใครอยากเก็บเวลหรือเล่นแบบว่าเวลเยอะๆตังค์เยอะๆควรไปเล่นที่ stage พิเศษนะฮะ อย่ามาเล่นที่เลนแถวๆนี้ ไม่ใช่แล้ว ส่งมาเร็วจัง เออ ผมจะเล่น stage พิเศษอีกสักครั้งหนึ่งดีไหมดูเวลาก่อนหมดยัง ก็เวลาได้หมดลงแล้วนะฮะ อ่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบลาเรนเจอร์ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะ ใครที่เล่นหรือว่า อยากได้ตีผมก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ สวัสดีครับ ชอบไลค์แชร์กันด้วยนะครับ